สวัสดีครับ นี่กลองชุดไฟฟ้านะครับของ Soundking นะครับ ตั้งแต่ซื้อมาเพิ่งประกอบตีเป็นครั้งแรก <laughs> ได้มานานแล้วนะครับ ภาพอาจจะไม่ค่อยชัดนะครับ เพราะว่า มันมืดแล้ว บ้านผมไฟน้อยนะฮะ พอดี อยากมีคนฟังเสียง ของกลองชุดนี้นะครับ มันไม่สู้โรแลนด์แน่นอนนะครับ แต่ เบาดังก็โอเค ลองให้เห็นก่อนนะฮะ เสียงยางออกจะดังนิดนึงนะฮะคราวนี้แคสบ้าง เห็นกันปะแคส ตีดัง ตีค่อย ตีดัง ต้องบีบนิดนึงนะครับ ถึงจะดับเสียงก็ได้นะ มิวเสียงได้ อันนี้ไล่ ตีแรงก็ได้นะ ดับได้เหมือนกัน มันจะพังก่อนไหมเนี่ย นะฮะ เสียง snare ดูบ้างครับ snare ช็อตคอร์ด เหมือนกลองหมอลำนิดหนึ่ง โอ้โห นะครับ ไม้ยาว อันนี้ ตีขอบ snare นะฮะ มีเบาดังได้เหมือนกัน ทอมหนึ่งนะครับ ทอมสอง โอเคนะฮะอันนี้ ตามจริงใบนี้เป็น snare แต่ผมเปลี่ยนมาใช้ เป็น floor tom นะครับ เพราะอะไร สัมผัสมันไม่ดี เลย มันไม่ดีมันตีต่อเนื่องไม่ค่อยได้ แต่มันวันนี้มันกลับต่อเนื่องดีนะ เสียงก็ทุ้มโอเค ลำโพงผมใช้ลำโพงคอมนะครับ กระจอกกระจอกไม่มีตังค์ซื้อแอมป์ เห็นไหม ลำโพงครีเอทีฟนะครับ เดี๋ยวคราวนี้จะลองตีเป็นชุดให้ดูนะครับ ตีไม่เก่งนะครับ เด็กเพิ่งหัดใหม่ <laughs> เสียงยางอาจจะดังไปนิดนึงนะครับ แค่นี้พอครับ โอเคนะ